สวัสดีคุณแอนค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับคุณแอนเนาะซึ่งคุณแอนเนี่ยค่ะเคยมีอาการหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทแล้วก็หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นประสาทนะคะ ส่วนของหมอนรองกระดูกคอเนาะส่งผลบริเวณแขนทำให้ปวดชาได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนบริเวณที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นประสาทก็จะปวดร้าวลงขาปวดชาถึงเท้าเลยก็มีของคุณแอนเป็นทั้งสองกรณีเลยไหมคะ
อืม เป็นทั้งสองแบบเลยค่ะ
ค่ะปวดขนาดไหนเจ็บขนาดไหน
ค่ะ ก็ปกติที่จะต้องไปนวดทุกอาทิตย์เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าไม่นวดก็คือขานี่ก้าวไม่ออกค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คือเจ็บมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันเริ่มแบบชาที่ปลายเท้านะคะก็เลยเริ่มหาว่าจะต้องมีวิธีการดูแลยังไงซึ่งไม่อยากจะผ่าตัดเพราะกลัวกลัวการผ่าตัดนะคะ
โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะคือก่อนหน้านี้คุณแอนไป MRI มาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
confirm ว่าเป็นแน่นอน
เออก็ไปตรวจมาค่ะค่ะ
อืม ค่ะ ก็เลยรู้ว่าเป็นเลยใช่ไหมคะแล้วก็คุณหมอเขาแนะนำให้ผ่าตัดเลยไหมตั้งแต่แรก
ค่ะ ยังค่ะ
ค่ะให้กายภาพไปก่อนคุณแอนเคยกายภาพมาก่อนไหมคะกี่ครั้ง
ใช่ค่ะ เออ แอนส่วนใหญ่จะนวดค่ะ
อ๋อคือยังไม่ได้ไปเข้ากายภาพเลยแล้วก็ไม่ได้อยากผ่าตัดด้วยเนาะแล้วคุณแอน
นวดมากกว่า ยังค่ะ ใช่ค่ะ
search จากทางไหนถึงทราบว่าเรามีสถานบำบัดที่เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ คือวันนั้นเนี่ยคือมันร้าวลงข้างหลังคือตัวต้องแข็งตรงแบบนี้คือแทบจะเดินไม่ได้ค่ะคราวนี้ก็เลยต้องไปฉีดยาเพื่อให้บรรเทาแล้วรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะคะก็เลยหาดูว่ามีวิธีการใดที่จะรักษาตรงเนี้ยค่ะที่เชียงรายเพราะตอนนั้นอยู่เชียงรายค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
ก็เลยไปเจอที่เพจของคุณหมอ
โอ้ ค่ะ
ก็คิดว่าอยู่ไม่ไกลกันนะคะ
ดีจังเลยเนาะ
ก็วันนั้นก็ตัดสินใจนัดคุณหมอเลยแล้วก็ไปลองทำดูใช่ค่ะ
ค่ะ นัดทันทีเลยเนาะ คุณแอนทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณแอนเข้ารับการบำบัดเลยเนี่ยคุณแอนมีความรู้สึกยังไงกับการบำบัดบ้างแบบมันดีขึ้นไหมมันเจ็บขนาดไหน
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ ถ้าเป็นตรงไหล่เนี่ยที่
ค่ะ
หันไม่ได้เลยนะคะหันตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะอันนี้คือ
ค่ะ
เรียกว่าสัก95%เลยอะแทบจะไม่
โอ้
คือไม่ปวดเลยนะคะ
แล้วหันได้ปกติขึ้น
หันได้ปกติตั้งแต่ครั้งแรกวันแรกเลยค่ะ
โอ้ดีใจค่ะดีใจ
ค่ะ แล้วก็ส่วนที่ขาเนี่ยก็
ค่ะ
ความปวดเนี่ยน้อยลงประมาณสัก80-90%เหมือนกัน
โอ้80-90% เลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ปกตินี่คือต้องนวดทุกอาทิตย์อันนี้คือประมาณ1
ค่ะ
เดือนแล้วไม่เคยเว้นนวดเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ โอ้
ถามว่ายังมีอาการอยู่ไหมยังมีอยู่แต่มันจะเป็นเจ็บลึกๆอะค่ะ
ลึกๆบางๆเนาะแต่เราสามารถใช้ชีวิตได้แล้ว
ใช่บางๆใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ที่เราต้องทรมานอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะทุกท่านคะเนี่ยคุณแอนนะคะมาบำบัดเพียงครั้งที่2เอง
ค่ะ
ยังสามารถหายได้ถึง 80-90% เลยนะคะแต่เราก็อยากให้คุณแอนเนี่ยเข้ามาให้ครบคอร์สเลยนะคะเพราะปกติคอร์สของเราจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
3-5 ครั้งในกรณีที่เป็นน้อย3ครั้งก็หายแน่นอนละนะคะ5ครั้งเนี่ยก็คือบางคนบอกโอ้3
ค่ะ
ครั้งหายแล้วไม่มาแต่เราก็ยังเก็บคอร์สให้นะคะสามารถมาได้จนครบคอร์สเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คิดว่ามันคุ้มค่าไหมกับ ราคาแล้วก็การบำบัดการดูแลของเราในแบบนี้ค่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วโรคไอ้ตัวที่เขาเรียกอะไรหมอน
หมอนรองกระดูกค่ะ
รองกระดูกทับเนี่ยมันเป็นโรคที่รำคาญนะคะเป็นโรคที่รำคาญแล้วก็เป็นเรื้อรัง
ค่ะ ใช่
อย่างแอนเนี่ยเป็นมา3 ปีแอนคิดว่าแอนมีแอนต้องไปนวดเนี่ยหมดไปหลายแสนมากเพราะนวดแทบทุกอาทิตย์นะคะ
ค่ะ เออจริงค่ะ
จริงๆแล้วถ้าบอกว่ามาลองทำดูแล้วถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บนะคะในทรีทเมนต์หรือขั้นตอนการรักษา
ค่ะ ตั้งแต่แรกๆเลยเจ็บ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยแอนก็คิดว่ามันคุ้มค่าในความรู้สึกของแอนนะคะค่ะ
อืมใช่ ใช่
ในเรื่องของทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็เวลาด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้ดีใจจังเลยค่ะเพราะว่าหลายๆท่านก็มีความกังวลการที่จะเข้ามาบำบัดเพราะว่าจะแพงไหมจะต้องใช้จ่ายเยอะไหมในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ยืนยันจากปากผู้เข้ามาบำบัดว่ามันคุ้มค่าแน่นอนเพราะทุกครั้งที่เราไปนวดก็ครั้งละเป็นพันสองพันตลอดอยู่แล้วนะคะเนาะ
ใช่ค่ะทุกอาทิตย์
พอเราใช่กันทุกอาทิตย์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็หมอนวดคงถามหาแล้วค่ะ <laughs> หายมาเป็นเดือนแล้ว
โอ้เนาะไม่เป็นไรเราก็ไปนวด <laughs> เรานวดสักเดือนละครั้งก็พอได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะเพราะว่าอยากบอกว่าทุกท่านเวลาไปนวดนะคะนวดเนี่ยจะสามารถผ่อนคลายได้ในส่วนของกล้ามเนื้อเท่านั้นนะคะแต่ว่าเส้นเอ็นพังผืดและหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนั้นนะคะส่วนใหญ่หมอนวดจะทำให้ไม่ได้นะคะเราต้องเข้ามาบำบัด
ค่ะ ค่ะลึกเนาะ
ลักษณะแบบนี้ ลึกแล้วก็เฉพาะจุดดีกว่านะคะคุณแอนมีความพอใจแค่ไหนกับการเข้ามาบำบัดกับสถานบำบัดของเราคะ
ค่ะ อ๋อถ้าหนึ่งถ้าเต็ม10ใช่ไหมคะก็ต้องให้เต็ม10เลยค่ะ
ค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ฝากบอกต่อๆท่านที่มีอาการเจ็บปวดในเรื่องของหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะคะออฟฟิศซินโดรมนะคะรองช้ำหรือเจ็บปวดเส้นเอ็นพังผืดต่างๆก็เข้ามาอย่างน้อยเข้ามาปรึกษากันก็ยังดีนะคะการปรึกษาการเข้ามาตรวจเช็คไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะจนกว่าคุณจะตัดสินใจเข้าคอร์สกับเรานะคะยังไงขอบพระคุณคุณแอนมากๆเลยเดี๋ยวเราอาจจะได้ไปเจอกันที่เชียงรายเนาะ
ได้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณแอนขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ